หลังจากที่บาเยิร์น มิวนิกต้องมีฤดูกาลที่สุดเจ็บปวดในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ดถึงสองพันสิบสอง พวกเขาต้องพลาดทั้งแชมป์ในประเทศ ทั้งบุนเดสลีกา เดฟเบโพคาวให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ส่วนในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเป็นการแข่งขันระดับทวีป ก็ต้องพบกับความเจ็บปวดแสนสาหัส กับการแพ้จุดโทษให้กับเชลซี ในเกมนัดชิงชนะเลิศที่สนามอาริอันส์อารีนารังเหย้าของพวกเขาเอง มันจึงทำให้พวกเขาต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรครั้งใหญ่ โดยเฉพาะกับการซื้อนักเตะที่สุดท้ายกลายมาเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่สุด นั่นก็คือฆาบี มาร์ติเนซ และก่อนที่จะไปพบกับเรื่องราวของเขา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช anel ของเรากันด้วยนะครับ ในช่วงปิดฤดูกาลหลังจากปีที่ผิดหวัง มีการถกเครียดในกลุ่มผู้บริหารของบาเยิร์น นำโดยคาร์ลไฮน์ซ รูเมนิเก้ และตัวของจุ๊บไฮเกสผู้เป็นกุนซือ แม้ว่าทีมบาเยิร์นโดยรวมนั้นจะมีผลงานที่ถือว่ายอดเยี่ยม เพราะว่าหากดีกว่านี้อีกนิดเดียว ก็จะเป็นแชมป์ได้ทุกรายการอยู่แล้ว หรือว่าอย่างน้อยก็น่าจะเป็นแชมป์สักหนึ่งรายการ แต่ว่าความจริงก็คือสำหรับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกหากว่าไม่ใช่อันดับที่หนึ่งนั่นคือความล้มเหลว และยิ่งการเป็นรองแชมป์ทั้งสามรายการ มันจึงเป็นสิ่งที่น่าเจ็บปวด และเป็นสิ่งที่รับไม่ได้เป็นอย่างมาก ไฮเกสกับบอร์ดได้คุยถึงเรื่องของการเสริมทัพ อย่างเรื่องของการเติมกองหน้ากับแนวรับนั้นไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่มากนัก เพราะว่าทีมนั้นจัดการคว้าตัวมาริโอมันซูคิช ดาวยิงมาจากโวล์ฟบวก และดันเต้ กองหลังจากโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักมาได้ไม่ยากเย็น แต่ปัญหาก็คือตำแหน่งที่ไฮเกสมองว่าสำคัญมากที่สุด นั่นก็คือการคว้ากองกลางชั้นยอดมาเล่นคู่กับบาสเตียนชไวสไตเกอร์ อันนี้ต่างหากคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะยกระดับทีมได้ ทุกเสียงเห็นพ้องต้องกันว่ามันต้องเป็นฆาบี มาร์ติเนซ กองกลางจากสโมสรแอตเลติกบิลเบาซึ่งเป็นนักเตะในแบบที่ตัวของไฮเกสนั้นต้องการสำหรับฆาบี มาร์ติเนซ เขาคือผลผลิตจากอะคาเดมี่ของแอตเลติกบิลเบาเขาเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของทีม เขาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด แล้วก็ยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมมาโดยตลอด เขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งตำแหน่งกองกลางตัวรับและสามารถผันตัวเองไปเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ได้ เป็นกลจักรสำคัญของทีมบิลเบาที่แม้ว่าจะไม่ได้แชมป์อะไร แต่การเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ ทั้งรายการโกปาเดลเรและยูฟ่ายูโรปาลีกก็ถือว่าเป็นดีกรีที่ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันในซีซั่นก่อนหน้านี้ ฆาบี มาร์ติเนซ นั้นเป็นที่รักของแฟนๆแอตเลติกบิลเบาที่จะรักทีมแบบเข้มข้นอยู่แล้ว กับการที่ทีมนั้นมีแต่นักเตะเชื้อบาสอยู่ในทีม และขณะเดียวกันตัวของฆาบี มาร์ติเนซ ก็มีความสุขดีกับการเล่นให้กับต้นสังกัด ส่วนกับทีมชาติสเปนเขาก็อยู่ในทีมชุดที่ได้ทั้งแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบ และยูโร สองพันสิบสอง โดยแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวหลักของทีม แต่ว่าก็นับว่าเป็นหนึ่งในนักเตะชุดแชมป์ได้เช่นเดียวกัน เขาคือกองกลางที่ครบเครื่อง มีความแข็งแกร่ง อ่านเกมได้ดี มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยม นั่นก็คือความเป็นผู้นำและการทำเพื่อทีม ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ไฮเกสอยากจะมีเขาเอาไว้ในทีม และเชื่อว่าจะเข้าคู่กับบาสเตียนชไวสไตเกอร์ได้อย่างลงตัว แต่ปัญหาติดอย่างเดียวทำให้การซื้อขายครั้งนี้ชะงักก็คือค่าตัวบาเยิร์นมิวนิกนั้นแสดงเจตจำนงว่าต้องการคว้าตัวฆาบี มาร์ติเนซเข้าไปสู่ทีม ซึ่งตัวนักเตะเองแม้ว่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการอยู่ที่บิลเบาต่อไป แต่เขาก็สนใจที่จะย้ายไปบาเยิร์นซึ่งเป็นทีมที่ใหญ่กว่าเช่นเดียวกัน และที่สำคัญการย้ายไปที่เยอรมันก็น่าจะลดความขัดแย้งของเขาที่มีต่อแฟนบอลด้วย เพราะว่าแฟนบอลคงจะรับไม่ได้แน่ๆ หากว่าเขาเลือกที่จะย้ายไปเล่นให้กับทีมอื่นในลาลิก้าด้วยกัน แต่การย้ายไปต่างแดนแฟนบอลน่าจะรับได้ และโอกาสประสบความสำเร็จมันก็มารอตรงหน้าเขาแล้วเช่นเดียวกันกับการเป็นนักเตะของบาเยิร์นมิวนิกนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฆาบี มาร์ติเนซนั้นโดนทาบทามจากทีมใหญ่ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็เคยโดนทาบทามโดยบาร์เซโลนาในยุคของเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็เคยมีข่าวกับเขาเช่นเดียวกัน แต่ว่าทุกอย่างก็จบลงไปเพราะว่าบิลเบายืนยันว่าไม่ขาย และถ้าหากว่าจะขายก็มีทางเดียวก็คือค่าฉีกสัญญา คุณต้องจ่ายในมูลค่าสูงถึง สี่สิบ ล้านยูโร นั่นแหละครับบิลเบาถึงจะปล่อยฆาบี มาร์ติเนซออกไปจากทีม เงิน สี่สิบ ล้านยูโรในตอนนั้นมันต่างกับในตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้มันอาจจะเป็นเงินค่าตัวที่ไม่ได้แพงอะไรมากนัก แต่ว่าสำหรับในตอนนั้นค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโร มันเป็นอะไรที่แพงมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับลีกบุนเดสลีกาเยอรมัน แทบจะไม่มีการใช้จ่ายเว่อร์ๆแบบนี้ในการเป็นค่าตัวนักเตะ ฆาบี มาร์ติเนซไม่มีทางงองแงด้วยการบีบให้สโมสรขายเขาออกไป และบิลเบาก็ไม่มีทางที่จะยอมรับค่าตัวถูกกว่าค่าฉีกสัญญาทำให้บาเยิร์นต้องกลับไปตั้งหลักกันใหม่ ว่าจะเอายังไงดีกับเรื่องนี้ และในตอนแรกพวกเขาเลือกที่จะยอมแพ้ แล้วไปหาเป้าหมายอื่นที่ราคาถูกกว่า มันไม่ใช่ว่านักเตะคนนี้ไม่เก่ง แต่มันไม่ใช่แนวทางของสโมสรที่จะทุ่มเงินซื้อนักเตะเกินมูลค่าตลาดไปไกลขนาดนี้ ซึ่งค่าตัวของฆาบี มาร์ติเนซในตอนนั้น น่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านยูโร ไม่เกิน สามสิบ ล้านยูโร ซึ่งก็ถือว่าเป็นมูลค่าที่สูงเอาเรื่องสำหรับนักเตะในตำแหน่งกองกลางตัวรับ แต่ว่าด้วยความที่บิลเบาไม่อยากขายทางเดียวที่จะพรากฆาบี มาร์ติเนซออกมาได้ก็คือการยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาเจอแบบนี้บาเยิร์นก็ต้องถอย เพราะว่าแนวทางของสโมสรพวกเขานั้นต้องคำนวณเรื่องของผลกำไร การที่จะไปทุ่มเงินมหาศาลแบบนั้นมันไม่ใช่แนวทางของพวกเขา มีชื่อของนักเตะหลายคนที่ผุดเข้ามาในที่ประชุมของสโมสร ว่าจะเอาใครมาดีในตำแหน่งนี้ แต่ว่าก็ไม่มีใครที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่าจะยกระดับทีมได้เหมือนกับฆาบี มาร์ติเนซ เวลาผ่านไปฤดูกาลก็เริ่มต้นไปแล้วหนึ่งนัด บาเยิร์นยังไม่สามารถหานักเตะในตำแหน่งนี้มาได้เลย ทางทั้งที่ปกติตามธรรมชาติของทีมเสือใต้ พวกเขาจะรวดเร็วมากๆในการซื้อนักเตะ คือปิดดีลได้ตั้งแต่ก่อนพรีซีซั่นด้วยซ้ำ สุดท้ายทางทีมบริหารกับจุ๊บไฮเกสก็ต้องมาหารือกันอีกครั้ง ว่าหรือว่าเราจะกลับมาที่ฆาบี มาร์ติเนซดี โดยคำถามที่โรมานิเก้ยิงใส่ไฮเกสก็คือ ถ้าหากได้ตัวฆาบี มาร์ติเนซบาเยิร์นจะดีขึ้นใช่ไหม แล้วเรื่องค่าตัวล่ะ คิดว่าแพงหรือเปล่า กับค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโรที่ทีมต้องเสียไป ซึ่งเป็นระดับสถิติของบุนเดสลีกาในตอนนั้น ไฮเกสตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า เขาคิดว่ามาร์ติเนสนั้นค่าตัวสูงก็จริง แต่เขายืนยันได้ว่าหากได้นักเตะคนนี้เข้ามาสู่ทีม ทีมจะดีขึ้นกว่าปีที่แล้วอย่างแน่นอน เพราะว่าหมอนี่คือคนที่ตอบโจทย์ทุกอย่างที่เป็นปัญหาของทีม และถ้าหากว่าเป้าหมายของบาเยิร์นคือการเป็นที่หนึ่งนักเตะคนนี้คือคำตอบสุดท้าย สุดท้ายบาเยิร์นเลยตัดสินใจจ่ายค่าฉีกสัญญาตามที่บิลเบาเรียกร้อง ฆาบี มาร์ติเนซได้ย้ายมาร่วมทัพบาเยิร์นอย่างเป็นทางการในฐานะนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของบุนเดสลีกา ซึ่งผลมันก็ออกมาเป็นอย่างที่ไฮเกสบอกเอาไว้จริงๆ คือการมาของมาร์ติเนซจะทำให้ทีมดีขึ้น จากเป็นรองแชมป์สามรายการ พอได้ฆาบี มาร์ติเนซเข้ามา พวกเขากลายเป็นทีมไร้เทียมทาน คว้าแชมป์บุนเดสลีกามาครองได้ตั้งแต่เดือนเมษายน เกือบ สอง เดือนก่อนจะจบฤดูกาล ได้แชมป์ เด เอฟ เบ โพคาลและคว้าทริปเปิลแชมป์มาครองได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร จากการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยชัยชนะเหนือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ มาร์ติเนซอาจจะไม่ได้เป็นนักเตะที่เล่นได้หวือหวา ไม่มีจังหวะลากเลื้อย ไม่มีจังหวะสอดขึ้นไปทำประตูมากนัก แต่การมีเขาทำให้ทีมนั้นมีความสมดุลทั้งเกมรุกและเกมรับ เขาคือกลจักรสำคัญที่สุดเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่เข้ามาเติมเต็มให้บาเยิร์นมิวนิกกลายเป็นสุดยอดทีมของยุโรป นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ฆาบี มาร์ติเนซได้อำลาทีมพร้อมกับสถิติอันน่าทึ่งก็คือตลอด เก้า ปีที่อยู่กับบาเยิร์นเขาได้แชมป์บุนเดสลีกาทุกปี รวมถึงทริปเปิลแชมป์อีก สอง ครั้ง ไม่มีอะไรที่จะสุดยอดไปมากกว่านี้อีกแล้ว กับการที่นักเตะคนหนึ่งที่เข้าทีมมา และจะพลิกทีมได้ขนาดนี้ ทั้งๆที่ไม่ใช่นักเตะตัวรุก คำตอบถึงความคุ้มค่าของมาร์ติเนซที่ถูกสงสัย มันได้ตอบไปหมดแล้ว และมันก็เป็นสิ่งที่จุ๊บไฮเกสพูดจริงๆก็คือ นักเตะคนนี้ทำให้ทีมดีขึ้นและดีขึ้นมากๆอีกด้วย เพราะว่าทีมของบาเยิร์นมิวนิกนั้นดีขึ้นจริงๆ ตามที่ไฮเกสได้บอกไว้ ดีถึงขนาดที่ว่าเข้าสู่ยุคทองที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยทีเดียว และทีมคงจะไม่มาถึงจุดนั้นได้ หากไม่มีนักเตะที่ชื่อว่าฆาบี มาร์ติเนซ